แม่
ขาไหนคะ ไหนคะโชว์หน่อย
เอ้า พอก่อน โอ้ยมันจะแทงตา เอา ลุย เอา เอาดูแล้วเหรอ ยังไม่เห็นเลยพ่อไม่เห็นเลยทำไม เล็กๆโอเค ไม่อ้วกหรอก ให้พักก่อน
อ่ะดูอีกนะลูก
ให้พักก่อนให้กินน้ำก่อน
นม
กินนมเหรอ
กินน้ำก่อนค่ะ
กินน้ำก่อนนี่กินน้ำกินอะไรนี่
กินนม
กินอันนี้ให้หมดก่อน
ไม่
ไม่ได้ยังไง อันนี้อันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ไม่ได้กินแล้ว
กินน้ำก่อนค่ะ พรุ่งนี้เช้าไม่ได้กินแล้วนะ
เหลื อเลข3เอง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าทำอย่างนี้ ถ้าทำอย่างนี้มันจะไม่หาย
ลงไปดิ
เอาลงไปกินยังไง นั่งกับพ่อนี่แหละ
ไม่
มีไฟอะไรแป๊บๆๆอย่าเสียงดังยายจะออกมา